กรมสอบสวนคดีพิเศษได้สืบสวนสอบสวน กรณีบริษัทดูทีวีมีเดียจำกัดกับพวก ได้ละเมิดลิขสิทธิ์ในงานโสตทัศนวัสดุ ภาพยนตร์ และงานแพร่เสียงแพร่ภาพ ของบริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด หรือสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 โดยการทำซ้ำ ตัดต่อ และนำข้อมูลในรูปแบบรายการโทรทัศน์ ที่แพร่เสียงแพร่ภาพ ผ่านทางช่อง 7 สี อาทิเช่น รายการละคร รายการข่าว รายการวาไรตี้ รายการซีรีส์ รายการภาพยนตร์ต่างประเทศ และรายการพิเศษต่างๆ ซึ่งเป็นงานอันมีลิขสิทธิ์ของบริษัท กรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด และละเมิดเครื่องหมายการค้าที่มีลักษณะเป็นเครื่องหมายบริการ เพื่อนำไปเผยแพร่บนเว็บไซต์ dutv.com และเว็บไซต์ thaiflix.com โดยไม่ได้รับอนุญาต และยังมีการเรียกเก็บค่าสมาชิกจากลูกค้า ซึ่งเป็นผู้ชมที่อยู่ในต่างประเทศ ในอัตรา 14 เหรียญสหรัฐต่อ 30 วัน ทั้งยังมีการตั้งสำนักงานหลายแห่งทั้งในประเทศไทย สหราชอาณาจักร และสหรัฐอเมริกา เพื่อดำเนินธุรกิจดังกล่าว รวมจำนวนรายการละครที่ถูกละเมิดลิขสิทธิ์ มีจำนวนทั้งหมด 592 รายการ คิดเป็นมูลค่าความเสียหายจำนวน 2,809,255,221 บาท เป็นคดีพิเศษ โดยเหตุเกิดขึ้นในช่วงประมาณเดือนมีนาคม ปี 2558 ถึงประมาณเดือนสิงหาคม 2561 ล่าสุดเจ้าหน้าที่ศูนย์สืบสวนสะกดรอย และการข่าวกรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้จับกุมผู้บริหารของบริษัทดูทีวีมีเดียจำกัดจำนวน 2 ราย ส่งพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ กองคดีเทคโนโลยีและสารสนเทศ เพื่อดำเนินการตามกฎหมาย